What's up สวัสดีครับทุกคน ผมตู้นะครับณัชพล ตุ๊เสงี่ยม ก็ปัจจุบันเป็นศิลปินที่ทำผลงานหลายรูปแบบ แต่ว่าเรียกสไตล์ว่า Pop Psychedelic Art เลยครับ มีความเป็น Pop Art ซึ่งงานแนวนี้มัน apply ไปอยู่หลาย ๆ อย่างที่ผมทำมาก เช่นพวกงาน Street Art พ่นกำแพง เอ็น เอฟ ที ภาพเคลื่อนไหวต่าง ๆ ที่อยู่ในโลกของ Cryptocurrency แล้วก็ภาพ paint ที่จัดตามแสดงงานศิลปะหรือแกลเลอรี่ต่างๆ แล้วก็ในปัจจุบันตอนนี้ก็มีความสนใจที่ แล้วก็คลั่งไคล้อะไรก็ได้ในเรื่องของการสักหรือ tattooing นั่นเองครับผม ประมาณกลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ จะมีชิ้นที่ค่อนข้างเป็นประวัติการของผม แล้วก็ในวงการ เอ็น เอฟ ที ไทยมาก ก็คือเป็นชิ้นที่ชื่อว่า King of the Fight จะเป็นผลงานที่มีความเกี่ยวข้องกับ Ethereum นะครับ เหรียญคริปโตเคอเรนซีต่างๆ ซึ่งในผลงานนั้นนะครับ ถูกประมูลไปอยู่ที่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ หนึ่งจุดห้า มั้งครับ Ethereum แต่สมัยนั้นนะ สมัยนั้นก็จะเทียบเป็นราคาว่าประมาณ แสนห้าแสนหกเลยครับผม ถามว่ามันเยอะมากไหมถ้าเทียบกับปีประมาณ สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสอง เนี่ย คือมีคนขายกันเป็นหลายแสนแล้วนะ แต่ว่าณตอนนั้นนะครับกลางปี สองพันยี่สิบเอ็ดอ่ะมันยังไม่ค่อยมีคนรู้จัก เอ็น เอฟ ที มากการที่ในวงการ เอ็น เอฟ ที ประเทศไทยเนี่ยแล้วมีศิลปินไม่กี่คนที่ขายผลงานได้หลักแสนเนี่ยมันกลายเป็นค่อนข้างเป็น Talk of the Town ใช่ครับจะมีทำให้ทำให้สื่อในแขนงต่างๆเริ่มให้ความสนใจกับ เอ็น เอฟ ที ว่าเฮ้ยมันคืออะไรทำไมงานภาพแบบดิจิตอลมันถึงมีมูลค่าเยอะขนาดนั้นเลยครับผมใช่ซึ่งความชอบตรงนั้นมันก็ต่อเนื่องมาในหลายๆแบบสุดท้ายแล้วผมก็ยังคลั่งไคล้ในรูปแบบของสไตล์ที่เราสร้างขึ้นแต่แค่ว่าจะไปอยู่แพลตฟอร์มไหนก็ตามหรือ media แบบไหนซึ่งล่าสุดเนี่ยความสนใจของผมก็คืออยู่ที่การสักก็คือเป็นการทำผลงานศิลปะบนผิวหนังของคนนะเนาะอืม ก็ตามจริงผม มันเริ่มมาจากการที่ว่าผมเป็นคนขี้เบื่อผมรู้สึกว่า ทำงาน บนแพลตฟอร์มนี้หรือบน media เนี้ยผมก็เริ่มรู้สึกว่าเออมันมันเริ่มจำเจแล้วเราก็เลยชอบที่จะแบบเออเฮ้ยลองลอง explore หรือค้นหาตัวเองในรูปแบบใหม่ๆ แล้วผมก็ได้มาเจอกับการสักตรงที่ว่าผมรู้สึกว่าการสักมันเป็น สิ่งที่สอนให้เรารู้จักการมีโฟกัสการมีสมาธิและการมีสติมากขึ้นหลังจากที่แบบช่วงกลางปีที่ผ่านมาผมมีจัดแสดงเอ่อที่ Street Star Gallery อะครับอืมเกี่ยวกับ เอ่อชื่อชื่อ exhibition ว่า The Circle of Never Ending Pain นะครับมันก็จะมีเป็นเรื่องราวที่มันเกี่ยวข้องกับแบบธรรมะอะไรเงี้ยครับผมเกี่ยวข้องกับแบบการมีสติการอยู่กับปัจจุบันแล้วจากนั้นเราก็เลยแชร์แนวตัวเองมาต่อว่าเออถ้าฉันมีสติแล้วก็อยู่กับปัจจุบัน media media หรือว่าสื่อที่เรารู้สึกว่ามัน relate มากสุดก็คือการสักเพราะว่าแน่นอนครับเราผิดพลาดไม่ได้เลยเราพลาดปุ๊บมันแปลว่ามันจะส่งผลเสียต่อการทำ artwork เลยแบบเราอาจจะต้องแก้งานหรือคือง่ายๆมันเป็นอยู่บนผิวหนังมนุษย์อะครับมันลบไม่ได้ใช่มันลบไม่ได้แล้วก็ต้องโฟกัสตลอดเวลาแล้วความท้าทายก็คือเป็นเรื่องของ ผิวหนังของคนที่ต่างกันเช่นแบบบางคน มีกล้ามเนื้อเยอะล่ำสันเงี้ยก็จะสักง่ายแต่แต่ก็คือไม่ควรจะจิ้มไปแรงเพราะมันจะเจ็บหรือคนที่แบบมีความอ้วนท้วมก็จะมีผิว ผิวหนังและไขมันที่เยอะมันจะมีความสักยากเราจะต้องคอยกางผิวหนังให้มันแน่นกดให้แน่นเพื่อที่จะทำให้ หมึกเนี่ยมันเข้าไปข้างในได้อะไรเงี้ยผมอะไรอะไรประมาณนี้ปัจจัยเหล่านี้ผมผมรู้สึกว่ามันทำให้ผมเริ่มหลงไหลการสักมากขึ้นใช่อาจจะเปรียบเทียบกับการทำงานดิจิตอลบนโลก เอ็น เอฟ ที หรืองาน paint บนแกลเลอรี่ต่างๆที่เรารู้สึกว่ามัน redo ได้แบบ redo ก็คือทำแก้ได้ผิดพลาดเราแก้ได้ผิดพลาดเรากด Ctrl Z ได้ผิดพลาดเราลบได้ผิดพลาดเรา paint สีอะคริลิกหรือสีอะไรก็ไม่รู้ on top ไปได้อีกแต่การสักนั้นไม่เลยมันมันมันพลาดไม่ได้เลยมันต้องมีสติมากๆครับแล้วก็ต้องมีแบบสมาธิซึ่งตอนนี้ผมก็หลงไหลแล้วก็อยากโฟกัสกับการทำสมาธิระหว่างการทำงานใช่ อาจจะด้วยความที่ว่าเรา ไม่ใช่คนที่แบบว่าอาจจะเป็นกึ่งกึ่งสมาธิสั้นด้วยสมาธิของเราอ่ะมันไม่ได้จากการที่แบบว่า นั่งนั่งสมาธิอย่างเงี้ยแล้วมันก็รู้สึกว่าเออเราอยู่นิ่งแต่มันจะมีความแบบเคลื่อนไหวตลอดเวลาเพราะฉะนั้นสมาธิของผมมันมาจากการการทำอะไรบางอย่างการจดจ่อซึ่ง เอ่อการสักเนี่ยมันเรียกทำให้ผมรู้สึกว่ามีสติและมีสมาธิกลับมาเยอะเลยอะไรเงี้ยครับผม <laughs> โทษทีมันอ่ารอบนี้มันอาจจะออกไปทางแบบธรรมะหรือแบบนิดนึงอะไรเงี้ยซึ่งต่างกับแต่ก่อนเยอะครับ เอกลักษณ์เหรอครับอืม ความที่เราสามารถเอางานสไตล์ Pop Psychedelic Art ที่อยู่ในแพลตฟอร์มอย่าง เอ็น เอฟ ที หรือหรืองานที่ paint บนแกลเลอรี่เนี่ยสามารถใส่ลงไปในในผลงานสักได้ เพราะว่าปกติเนี่ยถ้าเทียบกับสมัยก่อนเมื่อ ห้าถึงสิบ ปีก่อนผมรู้สึกว่าลูกค้าที่จะมีที่อยากจะมีลายสักส่วนใหญ่อะรูปแบบของลายสักมันค่อนข้างจำกัดมากอะเนาะอย่างเช่นแบบพวกอะไรอะ American Vintage เนาะเส้นหนาๆมีลายนกลายกะโหลกอะไรเงี้ยลายหัวใจแล้วมีแบบลูกศรแทงอะไรเงี้ยเข้าใจไหม feel ประมาณนั้นหรือลายแบบยากุซ่าแบบโอ้โหมีคลื่นสึนามิอ่ารู้ใช่ไหมไอ้พวกอย่างนั้นอะที่มันแบบว่า ค่อนข้างจะเป็นตลาดนิยมในในยุคของการแบบว่าตื่นการสักอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่ ความหลากหลายของศิลปะมันเริ่มมากขึ้นมันเปรียบมันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วแล้วความหลากหลายเหล่านี้มันถูก channel มาผ่าน เอ็น เอฟ ที channel มาผ่าน งาน paint หรืองานจัดแสดงตามแกลเลอรี่แล้วสุดท้ายก็เนี่ยมาสู่การสัก ด้วยความที่ว่าค่านิยมของคนเดี๋ยวนี้มันมันไม่ได้ชอบงาน ศิลปะแบบแบบเขาเรียกว่าไงแบบว่าเป็นกระแสนิยมแล้วบางคนมีความพิเศษของลายเส้นตัวเองการลงสีของตัวเองก็คนเหล่านั้นลูกค้าเหล่านั้นก็มีความสนใจที่จะเอาสิ่งนี้มาอยู่บนร่างกายตัวเองเป็นเวลาถาวรได้ใช่ผมว่ามันประจวบเหมาะกับช่วงเวลาด้วยแหละเหมือนตอนที่ผมเริ่มอินกับ เอ็น เอฟ ที มันก็คือช่วงเวลาที่มันเกิดขึ้นนะนะซึ่งช่วงเวลายุคนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คนอยากจะ สะสมอะไรก็ได้ตราบเท่าที่มันเป็นงานสไตล์เราอะไรเงี้ยอืมใช่ครับมันก็มีความท้าทายด้วยนะเพราะว่าเราไม่รู้เลยเราทำงานลายเส้นตัวเองให้คนแบบชอบได้ไหมถ้าเป็นลายสักอยู่บนเส้นตัวเองเนี่ยครับผมใช่ ตอนแรกก็จะมาผมจะเป็นคนที่แบบสายชิลมากๆผมก็จะบอกส่วนใหญ่ผมจะบอก เอ่อเพื่อนๆหรือแม้กระทั่งลูกค้าคนอื่นเนี่ยว่าเฮ้ย เราเราเป็นคนที่ไม่ได้สักเหมือนเป็นช่างสักมืออาชีพ เราเพิ่งเรียนรู้อยู่เรายังหน้าใหม่ในเกมเพราะฉะนั้นผมจะค่อนข้าง easy easy take time ประมาณว่าแบบเฮ้ยช้ากว่าปกติถ้าสมมติว่าลายเส้นหรือลายสักหนึ่งเนี่ยคนส่วนใหญ่ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงในการจบผมว่าจะใช้เวลาประมาณหกชั่วโมงในการจบด้วยซ้ำไปคือมากกว่าชาวบ้านเขาสองเท่าแต่เราก็จะบอกบอกเอ่อบอกเพื่อนๆหรือบอกเอ่อลูกค้าไว้ก่อนว่าเออเราสไตล์เราเป็นแบบนี้นะแต่ถ้าคุณให้ให้อิสระเราในในเรื่องของเวลาผมก็สัญญาว่าเราจะทำงานออกมาให้ดีที่สุดให้กับลูกค้าแน่แน่นอนก็จะเป็นอ่ะเอาความชิลเป็นหลักและจากนั้นก็คือมีความเจอกันตรงกลางระหว่างลูกค้าความต้องการของลูกค้ากับเราด้วยเพราะว่าเรายังใหม่ในวงการนี้เนาะเพราะฉะนั้นเวลาผมทำงานลายสักกับเพื่อนหรือลูกค้าเนี่ยแม้ว่าเขาจะต้องการ เอ่อลายเส้นนี้เป็นลายเส้นเราแบบเฮ้ยขอสไตล์ตู้เลยเนี่ยตู้ทำได้นู่นนี่นั่นแต่ว่าด้วยความมันก็มีความประหม่าผสมไปด้วยผมก็จะบอกเออแต่ว่าเฮ้ยแบบว่าพี่อยากได้อะไรเพิ่มไหมปกติพี่เป็นคนชอบอะไรอ่ะถ้าเขายังไม่รู้ว่าเขาอยากจะได้ลายสักอะไรถ้าเขาบอกให้อิสระเราเต็มที่เลยส่วนใหญ่ผมจะไปถามเขาก่อนว่าพี่เป็นคนชอบอะไรพี่กีฬาชอบอะไรมีคนที่รักไหมอยากเอาข้อความส่วนตัวหรือแม้กระทั่งแบบนั่งพูดคุยจริงจังเลยแบบว่าก่อนจะสักก็จะเจอกันก่อนต่อหน้าว่าเฮ้ยเรา เอ่อผมเป็นคนแบบนี้นะอะไรคือบางอย่างเป็นการคุยหรือบทสนทนาที่ไม่เกี่ยวข้องกับกับงานที่จะทำด้วยซ้ำไปแต่มันคือการแบบ ice breaking อะครับมันทำให้เราแบบว่าทั้งลูกค้าและทั้งเราต่างคนต่างสบายใจทั้งคู่ว่าเออเราเรามอบ vibe ที่ดีให้กับเขาส่วนเขาก็เชื่อใจในสิ่งที่เราเป็นเพราะว่าเราเป็นศิลปินต้นทุนเดิมเรามีอยู่แล้วไม่เหมือนกับช่างสักที่เพิ่งเริ่มใหม่ทุกคนก็ต้องมาฝึกกันนานใช่ไหมอย่างเราเนี้ยผมสักแบบผมฝึกสักไม่นานเองประมาณแบบสองอาทิตย์สามอาทิตย์ผมก็เริ่มสักผิวหนังคนเลยก็ถือว่าเร็วมากโอเค anyway ก็มีการคุยกันกับกับกับลูกค้าเรื่องคอนเซปต์แล้วก็เรื่องสไตล์เนาะโดยยึดหลักเป็นสไตล์เราก่อนแล้วจากนั้นก็จะนัดวันสักมาที่สตูดิโอ พอมาเจอกันที่สตูดิโอปุ๊บสิ่งที่ผมทำก็คือเราก็จะ ทำตัวอย่างมาให้เขาดูเลยว่าเราอยากจะทำเอ่อหมายถึงว่าลูกค้าอยากจะได้ขนาดงานประมาณไหนบนร่างกายก็จะมีการ test ให้ดูก่อนอย่างเช่น เอารูปภาพของเขาที่เราเขาถ่ายเนี่ยเอาภาพดิจิตอลเพราะเราสเก็ตเป็นแบบดิจิตอลนะเราก็จะเอาไฟล์ดิจิตอลเนี่ยมาแปะบนผิวหนังเขาดูแล้วอันเนี้ยเป็น sample นะว่าแบบถ้าเป็นอย่างนี้จะเป็นอย่างนี้คุณโอเคไหมไซส์ประมาณนี้หลังจากนั้นเราก็เริ่มผลิตปริ้นออกมาแล้วก็แปะบนแปะแบบชั่วคราวบนผิวหนังของของลูกค้าว่าเออนี่อย่างนี้โอเคเปล่าหลังจากนั้นเราก็เริ่มสัก ซึ่งวิธีการสักผมเอาจริงๆมันก็เป็นเหมือนวิธีช่างสักหนึ่งศูนย์หนึ่งเลยครับแบบ ช่างสักแบบ beginner เลยคือสตาร์ทจากการลง stencil ลอกลายเสร็จจากนั้นเราก็เริ่มสักเส้นหลัก เอ่อเล่นเส้นหลักสุดก่อนคือคือก็คือเส้นพวกเส้นดำเดินเขาหรือที่เขาเรียกกันว่าเดินเส้นก่อนใช่เราก็จะเดินเส้นก่อนพอเดินเส้นปุ๊บก็ตามมาด้วยการลงน้ำหนักสีที่เข้มรองลงมาจากเส้นสีดำแล้วจากนั้นก็รองลงมาเรื่อยๆจนถึงตอนจบงานก็คือลงด้วยสีขาวครับผมขั้นตอนไม่ค่อยซับซ้อนแต่ทุกครั้งที่ผมเดินเส้นเสร็จแล้วอ่ะผมก็จะให้ลูกค้าไปพักผ่อนแล้วก็นั่งพูดคุยกันแล้วขณะเดียวกันผมก็จะมีช่วงเวลาในการแบบตระหนักคิดด้วยอย่างตอนนี้ที่กำลังสัมภาษณ์อยู่ก่อนที่จะไปสักอะเนาะเราก็คิดว่าเฮ้ยโอเคเดี๋ยวเราต้องเติมเส้นนั้นเพิ่มนะเส้นนี้มันอาจจะมีรอยผิดพลาดนิดนึงเราจะกลับปรับแก้ไงให้งานยังคงสวยอยู่แล้วก็โอเคเทคนิคการลงสีแล้วจะทำไงให้เร็ว relate กับเวลาที่เรายังจำกัดอยู่แม้ว่าเราจะบอกว่าจะ chill ก็จริงแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องกลับบ้านนอนนะเพราะฉะนั้นไม่อยากให้มันแบบ overnight อ่ะเออเราก็ต้องควบคุมเวลาอยู่ดีอะไรเงี้ยครับผมจนตอนจบก็จะอ่าพอสักเสร็จปุ๊บก็จะให้ลูกค้าดูผลงานครับแล้วก็ไม่มีอะไรมากครับลูกค้าถูกบังคับแล้วให้ชอบงานเพราะว่าเสร็จแล้วยังไงเขาก็ขอแก้อะไรไม่ได้ <laughs> เล่นก็ก็โอเคก็จบงานปุ๊บก็กลับบ้านครับใช่ก็รอให้แผล สักหายไปสัก สามสี่ วันก็ผมก็ติดต่อถามลูกค้าว่าเออแผลเป็นไงบ้างงานเป็นยังไงถ้าเขาลายเส้นมันขาดหายไปยังไงบ้างเนี่ยเราก็จะเติมให้ก็หานัดวันแบบเติมเส้นกันอีกทีนึงอะไรเงี้ยผมนั่นก็คือขั้นตอนค่ะขั้นตอนสักของผมเองครับใช่หรือหรือแทบทุกคนนั่นแหละให้ คิดให้ดีว่า เราสักเพราะอะไรอยากให้มีเหตุผลอย่าสักเพราะตามกระแสว่าเฮ้ยสังคมชอบสักกันมากขึ้นสักหลากหลายมากขึ้นหรือแม้กระทั่งเป็นหมอเป็นตำรวจก็มีลายสักกันแล้วอยากให้ปัจจัยเรื่องกระแสนิยมมาทำให้คุณอยากมีลายสักบนร่างกายให้คิดดูก่อนว่าคุณอยากได้อะไรบนร่างกายคุณอะไรมันมีความหมายกับคุณเพราะว่าสิ่งที่อยู่บนร่างกายคุณมันจะติดกับคุณไปตลอดโอเควงเล็บยกเว้นถ้าคุณไปเลเซอร์นะออกแต่ว่าเลเซอร์มันก็แพงใช่ไหมแต่ผมเลยคิดว่าเออให้ให้ตระหนักคิดให้ดีว่าคุณอยากมีอะไรบนร่างกายคุณใช่แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆแล้วก็ เอ่อเสพการสักแบบมีสติครับไม่ใช่ว่าสักกันแบบโหเละเทะไปเลยแต่ถ้าคุณชอบอยากจะมีทั้งร่างกายก็ทำไปเลยแต่อยากให้วางแผนการมีลายสักให้ดีๆครับผม ใช่บนร่างกายเพราะว่ามันจะอยู่กับคุณไปนานมากๆหรือแม้กระทั่งอยากทำงานกับผม ไม่ใช่ว่าทำเพราะว่าเป็นชื่อเราเป็นแบรนด์เราแล้ว เราก็จะทำโดยไม่ต้องเชื่อใจศิลปินก็ให้ดูเครดิตของผลงานของศิลปินที่มีแล้วก็มั่นใจแล้วว่าลายเส้นแบบนี้สไตล์แบบนี้คอนเซ็ปต์แบบนี้อยากบูอยากจะไปอยู่บนร่างกายเราตลอด ครับผมคือเอ่อเส้นทางของการสักผมมองว่ามันไม่ใช่งานแบบว่า next เขาเรียกว่าอะไร next project ขนาดนั้นนะครับอย่างเช่นแบบปกติผมทำงานสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งนี้อย่างที่ผมบอกผมเป็นคนขี้เบื่อเพราะฉะนั้นการที่ผมทำสักตอนนี้ไม่ได้แปลว่าผมจะเป็นช่างช่างสักเต็มตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าผมยังคงได้รายได้จากการจัดแสดงอยู่จากจากการแบบออกงานกับ branding แบรนด์ต่างๆอะไรเงี้ยสักนี่ก็คงเป็นหนึ่งในปัจจัยหนึ่งเฉยๆที่หารายได้ได้ แต่ผมยังไม่ได้มองตัวเองว่าเป็นช่างสักขนาดนั้นเราก็ยังหน้าใหม่ด้วยเพราะฉะนั้น ผมยังผมกำลังให้เวลากับมันอยู่ว่าเราชอบมันจริงๆไหมแต่ณตอนนี้ผมสนุกมากแล้วก็คงอยากทำไปเรื่อยๆก่อนเพราะว่าเป็นไปได้ในอนาคตอยากจะทำธุรกิจสักแบบจริงจังจริงจังที่ว่าคือมีสตูดิโอที่ใหญ่กว่านี้แล้วอาจจะลงทุนให้ curate หรือคัดเลือกศิลปินที่มีลายเส้นใกล้เคียงกับเราอะครับเพราะว่าสไตล์แนว pop art หรือแนวกราฟฟิตี้แบบนี้ผมว่ายังคงหายากอยู่บนวงการสักใช่เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะอย่างที่ผมบอกมีสไตล์ยากุซ่าสไตล์ old school หรือสไตล์ลายเส้นแบบรกๆแบบ realistic ไปเลยแต่ยังไม่มันยังไม่ค่อยมีลายเส้นประมาณนี้ผมเลยคิดว่าอยากจะลองลงทุนไปใน way นั้นเราจะได้ move on ไปวาดรูปอย่างอื่นต่อเพราะสุดท้ายแล้วอย่างที่ผมบอกผมขี้เบื่อแล้วก็ ขอแค่ได้วาด character ที่ตัวเองรักได้วาดบอลไฟย่าได้วาดลายเส้นที่ตัวเองทำได้อยู่บนแก่นของการเล่าเรื่องของตุ๊ณัชพล ตุ๊เสงี่ยมแค่นั้นผมก็พอใจแล้วใช่ครับ